มะเร็งปอดมีทางรอดแค่เรารู้ทัน สวัสดีค่ะ ดรวริศราดาวันนะคะ หมอปอสำหรับประเด็นในวันนี้นะคะ ก็คงขออ่าเล่าเรื่องมะเร็งต่อนะคะ ตอนนี้เป็นอวัยวะที่สำคัญเกี่ยวกับการหายใจ ก็คือปอดของเรานั่นเองนะคะทำไมต้องเรียนรู้ เพราะว่าปอดมีมีหน้าที่สำคัญนะคะ แล้วก็บางทีภัยคุกคามของปอดเนี่ยก็ทำให้หลายท่านนะคะ มีความรู้สึกทุกข์ทรมานนะคะ แต่ถ้าเรารู้ทันเราก็จะป้องกันตนเองได้นะคะมะเร็งปอด lung cancer นะคะ เกิดจากการเจริญเติบโตของเซลล์ที่ผิดปกติอย่างรวดเร็วและไม่สามารถควบคุมได้ ทำให้เกิดเป็นกลุ่มก้อนของเซลล์ที่ผิดปกติ ซึ่งต่อมานะคะจะพบได้เมื่อมะเร็งมีขนาดใหญ่และมีจำนวนมากก็และก็แพร่ไปตามส่วนต่างๆของร่างกายแล้ว มะเร็งปอดก็จะทำลายชีวิตของผู้ป่วยได้รวดเร็วแค่ไหน ขึ้นอยู่กับชนิดของมะเร็งค่ะ มะเร็งของปอดจึงแบ่งออกเป็นสองชนิดตามขนาดของเซลล์นะคะความแตกต่างของขนาดเซลล์นี้จึงมีความสำคัญต่อวิธีการรักษานะคะทำให้แตกต่างกัน อันดับแรกก็คือเป็นมะเร็งปอดชนิดเซลล์เล็กนะคะ พบได้ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เซลล์จะเติบโตและแพร่กระจายได้เร็วกว่ามะเร็งปอดชนิดไม่ใช่เซลล์เล็ก ทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้อย่างรวดเร็ว การรักษาจะไม่ใช่วิธีการผ่าตัด จะรักษาโดยใช้ยาหรือฉายรังสี ส่วนมะเร็งปอดชนิดไม่ใช่เซลล์เล็กนะคะ เป็นชนิดที่สอง พบได้บ่อยกว่ามะเร็งปอดชนิดเซลล์เล็กพบได้ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่แพร่กระจายได้ช้ากว่าและรักษาให้หายขาดได้โดยการผ่าตัดหากพบแต่เนิ่นๆ ดังนั้นการตรวจและประเมินตนแต่เนิ่นๆ และรู้ทันจึงดีที่สุด ดังนั้นตอนเริ่มต้นอาการจะไม่ค่อยแสดงนะคะ แต่เมื่อลุกลามแล้วอาการดังกล่าวจะชัดขึ้น เช่นมีไอเรื้อรัง แต่เป็นลักษณะไอแห้งๆ หรือไอมีเสมหะ ไม่หายสักทีนะคะ มีปัญหาการหายใจอาจจะหายใจที่สั้น แล้วก็มีเสียงดังวีดนะคะเจ็บหน้าอกอยู่ตลอดเวลา ไอมีเลือดปน เสียงแหบ ติดเชื้อในปอดบ่อย เช่นปอดบวมนะคะ เหนื่อยง่ายและรู้สึกเหนื่อยตลอดเวลา น้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะ นี่คือกลุ่มอาการที่จะแสดงนะคะ เมื่อ เมื่อมีอาการหนักขึ้นไปแล้วนะคะ ดังนั้นก็มีการนิยมการคัดกรองมะเร็งปอดโดย สาม ประการนะคะ ที่นิยมทำกันในปัจจุบันก็คือมีเอ็กซเรย์ปอดนะคะ เพื่อดูภาพอวัยวะและกระดูกภายในทรวงอกนะคะ แล้วก็การตรวจเสมหะก็คือนำเสมหะมาส่องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์เพื่อหาเซลล์มะเร็ง และก็การตรวจคัดกรองแบบใหม่นะคะ ก็คือเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะคะ ก็คือจะเห็นภาพสแกนภายในร่างกายทั้งหมด แล้วก็แปลผลออกมาด้วยคอมพิวเตอร์นะคะ อย่างชัดเจนด้วยนะคะ ตัวต่อไปก็คือถ้าสมมุติแพทย์สงสัยนอกจากการ ซักประวัติตรวจร่างกายตรวจเสมหะเอ็กซเรย์ปอดแล้วนะคะ แพทย์ก็จะทำการตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติม ก็จะมีการตัดชิ้นเนื้อเพื่อวิเคราะห์เขาเรียกไบออปซี่นะคะ โดยใช้เข็มขนาดเล็กตัดชิ้นเนื้อนะคะ โดยจะเจาะเข้าไปที่ช่อง อกนะคะ ไปยังปอดแล้วก็ดูดเอาของเหลวและเนื้อเยื่อที่สงสัยมาวิเคราะห์นะคะ แล้วก็จะมีการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะคะ ไประหว่างที่ที่กำลังเจาะอยู่ด้วยเพื่อให้ถูกเนื้อเยื่อที่ต้องการทดสอบนะคะ แล้วมีการส่องกล้องตรวจภายในหลอดลมเขาเรียก bronchoscope แพทย์จะทำการสอดท่อขนาดเล็กที่มีไฟทางจมูกเข้าไปทางจมูกหรือทางปากเข้าไปสู่ปอดนะคะ อันนี้ก็จะมีหน้าจอให้ดูได้ นะคะ เป็นหน้าจอเหมือนโทรทัศน์นะคะ แล้วก็ท่อนี้สามารถดูดเอาของเหลวหรือตัดชิ้นเนื้อออกมาตรวจได้นะคะ ต่อมานะคะ ก็คือ การใช้เข็มเจาะเนื้อช่องเยื่อหุ้มปอดนะคะ โดยแทงผ่านผนังทรวงอกนะคะ ก็มีอยู่หลายแบบนะคะ แล้วก็มีแบบตรวจช่องกลางทรวงอกโดยการส่องกล้อง แล้วก็มีการตรวจช่องทรวงอกโดยการส่องกล้องอีกแบบหนึ่งนะคะ เข้าไปเพื่อตัดชิ้นเนื้อของปอดไปตรวจนะคะ การตรวจวินิจฉัยด้วยรังสีนะคะ ก็คือใช้เครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือ ซี ที สแกน แล้วก็มีการตรวจโดยใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ไอ นะคะ แล้วมีการตรวจด้วยเครื่อง โปรตอนนะคะ โพซิตอน เป็นการสแกนนะคะเขาเรียกเพท เพทสแกนนะคะ เป็นการฉีดโมเลกุลของสารกัมมันตภาพรังสีที่ร่วมกับน้ำตาลเข้าสู่เส้นเลือดนะคะ เซลล์มะเร็งจะดูดซึมเอาน้ำตาลชนิดนี้ไว้อย่างรวดเร็วและมากกว่าเซลล์ปกติทำให้เห็นความแตกต่างของการเรืองแสงเฉพาะของเซลล์มะเร็งนะคะ อันนี้เป็นแบบ ใช้ตรวจภาพรังสีนะคะกัมมันตภาพรังสีบวกกับน้ำตาล ต่อมาคือการตรวจยีนกลายพันธุ์ของมะเร็งจากชิ้นเนื้อหรือจากเลือดนะคะ ก็จะเฉพาะเจาะจงยีนได้เลยนะคะ ว่าเป็นยีนชนิดไหน แล้วก็กำจัดเซลล์มะเร็งได้ตรงจุดนะคะสำหรับวิธีนี้นะคะ หลังจากผลออกมาเราก็จะได้รู้นะคะ ในปัจจุบันยังไม่ทราบสาเหตุ ที่แน่ชัดนะคะ ว่าเกิดมะเร็งปอดได้อย่างไร แต่เรามีปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดมะเร็งปอด ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่นะคะ แล้วก็ถ้าเราไม่ได้สูบแต่เราไปอยู่ใกล้คนที่สูบบุหรี่ก็มีโอกาสนะคะ ที่ทำให้ปอดผิดปกติได้นะคะ แล้วก็สามารถทำลายเซลล์ปอดของคนที่ระหว่างคนที่สูบกับไม่สูบ สิบถึงสามสิบ เท่าเลยนะคะสำหรับคนสูบบุหรี่นะคะ แล้วก็มันแปรผล ความเสี่ยงขึ้นอยู่กับจำนวนของการสูบนะคะจำนวนมวลแล้วก็จำนวนปีที่สูบมานะคะ เวลาให้ประวัติเวลาคุณหมอซักถามอาการนะคะ ต่อมาก็คือการได้รับสารพิษหรือมลภาวะในสิ่งแวดล้อมเช่นควันบุหรี่นะคะ เอสเบสตอสหรือ ก๊าซเรดอนนะคะ สารหนู สารรังสี สารเคมีอื่นๆนะคะ แล้วก็ฝุ่นแล้วก็ไอระเหยจากนิกเกิลนะคะโครเมียมและโลหะอื่นเหล่านี้ก็เป็นตัวทำให้ปอดเนี่ย มีโอกาสเกิดมะเร็งนะคะถ้าเราทำงานอยู่กับกลุ่มที่ใช้สารเคมีกลุ่มนี้นะคะต่อไปเป็นอายุนะคะอายุเนี่ยโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งปอดเพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะคะโดยหลังอายุ สี่สิบ ปีนะคะ น้อยค่ะที่จะพบในคนอายุน้อยกว่า สี่สิบ ปีนะคะแต่ก็ยังพบอยู่นะคะมีประวัติคนในครอบครัวเป็นมะเร็งปอดนะคะอาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องเราก็เสี่ยงนะคะแม้ไม่ได้สูบบุหรี่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปอดเมื่อไหร่ควรไปพบแพทย์นะคะเพื่อลดปัจจัยเสี่ยงและวางแผนการตรวจสุขภาพนะคะแล้วก็ดูแลการฟื้นฟูปอดนะคะ การตรวจสุขภาพแล้วก็รู้ทันโรคเนี่ยเป็นแนวทางหนึ่งนะคะที่เราอยากแนะนำส่วนระยะของมะเร็งนะคะกำหนดได้จากตำแหน่งของเซลล์มะเร็งและการแพร่กระจายของมะเร็งนะคะการทำหน้าที่ที่ผิดปกติของอวัยวะนะคะมีความสำคัญมากนะคะถ้าระยะของมะเร็งนะคะก็จะช่วยให้แพทย์ เรารู้ระยะของมะเร็งเนี่ยจะช่วยให้แพทย์หาวิธีการรักษาที่เหมาะสม แล้วทำให้โอกาสหายของโรคเนี่ยมีมากขึ้นนะคะโดยระยะของมะเร็งนะคะของปอดเนี่ยจะเป็นชนิดเล็กเนี่ยจะแบ่งเป็นสอง สองระยะชนิดเล็กเนี่ยคือทำให้เราตายเร็วเสียชีวิตเร็วนะคะระยะจำกัดของขนาดมะเร็งนะคะเป็นระยะมะเร็งอยู่ในบริเวณปอดเท่านั้นระยะการแพร่กระจายนะคะเป็นมะเร็งที่กระจายไปยังอวัยวะอื่นแล้วนะคะ คราวนี้ในกรณีที่เป็นมะเร็งปอดชนิดไม่ใช่เซลล์เล็กซึ่งคนเนี่ยจะ พบนะคะว่าเป็นตัวนี้เยอะก็จะเป็นแบ่งเป็นสี่ระยะอันนี้ฟังดีๆนะคะระยะที่หนึ่งพบเฉพาะที่ปอดไม่พบในต่อมน้ำเหลืองไม่มีการแพร่กระจายไปที่อื่นระยะที่สองนะคะก็แบ่งเป็นระยะ สอง เอ มะเร็งจะมีขนาดเล็กและแพร่กระจายไปยังต่อมน้ำเหลืองที่ขั้วปอดนะคะต่อมาระยะ สอง บี มะเร็งจะมีขนาดใหญ่ขึ้นแพร่กระจายไปยังต่อมน้ำเหลืองและขั้วปอดแถมนะคะเซลล์มะเร็งอาจจะมีการแพร่กระจายไปที่ผนังทรวงอกอีกเพิ่มเติม ระยะที่สามนะคะก็จะเป็นระยะแบ่งเป็น สาม เอ กับ สาม บี นะคะเซลล์มะเร็งก็จะมีการแพร่กระจายไปยังต่อมน้ำเหลืองนะคะในระยะ สาม เอ และในบริเวณอื่นๆที่ห่างจากปอดพบมะเร็งในต่อมน้ำเหลืองรอบๆปอดแล้วก็เซลล์มะเร็งได้แพร่กระจายไปยังผนังทรวงอกหรือบริเวณกลางทรวงอกด้วยนะคะ ต่อมาระยะที่ สาม บี ค่ะเซลล์มะเร็งแพร่กระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองอีกด้านของช่องอกหรือต่อมน้ำเหลืองเหนือกระดูกไหปลาร้าและมีเนื้องอกมากกว่าหนึ่งก้อนในปอด หรือเนื้องอกเจริญเติบโตในอีกด้านของช่องปอดเช่นหัวใจหลอดอาหารหรือมีของเหลวที่มีเซลล์มะเร็งอยู่รอบๆปอดนะคะ ระยะที่สี่มะเร็งได้กระจายไปยังส่วนอื่นๆของร่างกายด้วยนะคะเช่นตับกระดูกแล้วก็สมองนะคะ ก็เป็นอวัยวะที่ มะเร็งไปได้หมดนะคะ สิ่งสำคัญของการรักษามะเร็งปอดเนี่ยก็คือเขาจะต้องพิจารณาตำแหน่งที่เป็นขนาดและระยะของเซลล์มะเร็งที่เจอนะคะ แล้วรวมถึงต้องประเมินสภาพจิตใจและร่างกายของผู้ป่วยด้วยนะคะ ส่วนการผ่าตัดมีเป้าหมายเพื่อเอาก้อนมะเร็ง นะคะที่ปอดและต่อมน้ำเหลืองที่ช่องอกออกให้หมด ซึ่งบางครั้งก้อนเนื้อชนิดนั้นอาจไม่ใช่เซลล์มะเร็งทั้งหมดก็ได้นะคะ โดยทั่วไปจะไม่ใช้ในการรักษามะเร็งปอดชนิดเซลล์เล็กนะคะ ชนิดชนิดเซลล์เล็กเนี่ยแพร่กระจายตัวเร็วมากนะคะ แล้วก็แต่เราจะใช้การผ่าตัดในการรักษามะเร็งปอดชนิดไม่ใช่เซลล์เล็กในระยะทั้งที่หนึ่งที่สองแล้วก็ที่ สาม เอ นะคะ อันนี้ก็แนะนำวิธีการให้ทราบนะคะว่าการรักษาด้วยการผ่าตัด การรักษาโดยการฉายรังสีเป็นการใช้พลังงานรังสีนะคะที่มีความเข้มฉายไปยังตำแหน่งของเซลล์มะเร็งเพื่อทำลายกลุ่มก้อนของเซลล์มะเร็งนั้น วิธีนี้จะใช้ไม่ได้ผลกับระยะมะเร็งที่แพร่กระจายไปยังอวัยวะอื่นๆแล้วนะคะ อาจจะใช้ควบคุมได้เฉพาะจุดเพื่อควบคุมการลุกลามนะคะ การฉายรังสีใช้เวลาไม่นานและไม่ทำให้เจ็บปวดแต่อาจเกิดผลข้างเคียงเช่นกลืนอาหารลำบากอ่อนเพลียเบื่ออาหารระคายเคืองผิวหนังบริเวณที่ฉายรังสี ต่อมาการใช้ยาภูมิคุ้มกันบำบัดนะคะ เพื่อให้มีภูมิคุ้มกันระบบการทำงานของภูมิคุ้มกันต้องมีการสร้างขึ้นนะคะ การตรวจจับและการทำลายเซลล์มะเร็งจึงมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ การใช้การให้ยาเคมีบำบัดหรือคีโมนะคะ เป็นการใช้ยากำจัดและยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งที่มีอยู่ทั่วร่างกาย โดยทั่วไปยาเคมีบำบัดที่ใช้มะเร็งปอดเนี่ยจะเป็นรูปแบบยาฉีดเข้าเส้นเลือดนะคะ การรักษาแบบเฉพาะเจาะจงนะคะ target therapy นะคะ เป็นการรักษาโดยใช้ยาที่มีฤทธิ์เฉพาะเจาะจงต่อเซลล์มะเร็งนั้นๆ ไม่ส่งผลต่อเซลล์ปกติ ให้ประสิทธิภาพในการรักษาและไม่ทำให้เกิดอาการข้างเคียงเหมือนยาเคมีบำบัดนะคะ ต่อมาเป็นการรักษาด้วยการผสมผสานนะคะ โดยทั่วไปการรักษามะเร็งจะใช้วิธีมากกว่าหนึ่งวิธีขึ้นไปผู้ป่วยอาจจะต้องเข้าทำความเข้าใจในแผนการรักษา แล้วก็เมื่อเข้าใจแล้วก็จะลดผลข้างเคียงของการรักษาแต่ละวิธีได้นะคะ ถ้าเราร่วมมืออย่างมีประสิทธิภาพ การรักษาก็จะเห็นผลเร็วนะคะ แล้วก็เราก็ จะได้ไม่กังวลมากนะคะ ถ้าเราเข้าใจนะคะ แล้วก็ให้ความร่วมมือกับทีมแพทย์ในการวางแผนเพื่อการรักษาอย่าง ให้หายอย่างยั่งยืนนะคะ คราวนี้มาดูอาหารกันค่ะ สิบ อาหารที่บำรุงปอดนะคะ แล้วก็หาได้ง่าย ถ้าทานเป็นประจำปอดก็จะดีขึ้นนะคะ เป็นการฟื้นฟูปอดนะคะ เพื่อขับไล่เซลล์มะเร็งออกด้วย ก็จะมีขิงนะคะ เป็นสมุนไพรที่มีผลดีต่อระบบทางเดินอาหารช่วยต้านการอักเสบนะคะ ก็ ไล่ ไล่ลมในช่องท้องได้นะคะพริกหวานเป็นแหล่งวิตามินซีที่ดีนะคะช่วยต้านอนุมูลอิสระและทำให้ภูมิคุ้มกันทำงานได้ปกติแอปเปิลมีใยอาหารและมีวิตามินซีมีสารต้านอนุมูลอิสระ ฟักทองนะคะมีสารอาหารที่ส่งเสริมสุขภาพปอดหลายชนิด โดยเฉพาะแคโรทีนอยด์นะคะเบต้าแคโรทีนลูทีนและซีแซนทีนนะคะขมิ้นชันมีสารเคอร์คูมินจากงานวิจัยพบว่าปริมาณสารเคอร์คูมินเนี่ยดีต่อการทำงานของปอดนะคะทำให้ปอดฟื้นตัวเร็วต่อมามะเขือเทศค่ะมีสารไลโคปินนะคะซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มแคโรทีนอยด์ที่ช่วยลดการอักเสบของทางเดินหายใจแก้โรคหอบหืดช่วยทำให้การทำงานของปอดในผู้ป่วยโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังดีเร็วขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นผลของมะเขือเทศผ่านไปแล้วหกอย่างนะคะสำหรับอย่างที่เจ็ดธัญพืชเต็มเมล็ดที่ไม่ผ่านการขัดสีหรือสีน้อยเช่นข้าวกล้องข้าวบาเล่ข้าวฟ่างจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยใยเส้นใยแล้วก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยวิตามินอ ีซีเลเนียม นะคะกรดไขมันที่จำเป็นที่ดีต่อสุขภาพปอด ต่อมาน้ำมันมะกอกเป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีนะคะมีสารโพลีฟีนอลนะคะและวิตามินอ ีที่ช่วยป้องกันโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะคะหอยนางรมก็อุดมไปด้วยแร่ธาตุที่จำเป็นต่อสุขภาพปอดได้แก่สังกะสีซีเลเนียมวิตามินบีและทองแดงนะคะและสุดท้ายผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะคะไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ ราสเบอรี่นะคะทั้งหลายมีฟลาโวนอยด์ที่เรียกว่าแอนโทไซยานินนะคะซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงนะคะ จบไปแล้วสำหรับอาหารคราวนี้มาดูท่า ท่าทางในการออกกำลังกายนะคะเพื่อจะฝึกกล้ามเนื้อทั้งกระบังลมนะคะให้ผู้ป่วยวางมือบริเวณหน้าท้องนะคะเพื่อฝึกกล้ามเนื้อกระบังลมนะคะแล้วกำหนดลมหายใจโดยหายใจเข้าทางจมูกเข้าทางจมูกท้องจะป่องก่อนนะคะหายใจออกเป่าปากยาวๆท้องแฟบ นะคะแล้วก็ฝึกหายใจพร้อมกับการเคลื่อนไหวของทรวงอกเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นของทรวงอกนะคะท่าที่หนึ่งก็คือยกแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะแล้วก็หายใจเข้า แล้วก็ลดแขนลงหายใจออก เป่าทางปากได้ยิ่งดีนะคะต่อมานะคะท่าที่สองก็คือกางแขนพร้อมกับหายใจเข้า แล้วก็หุบแขนลงพร้อมกับหายใจออก นะคะการขับเสมหะด้วยวิธีการไอก็ให้ผู้ป่วยนำมือมาวางไว้บริเวณหน้าท้องหายใจเข้าลึกๆออกลึกๆสักสองครั้งก่อนจากนั้นก็หายใจเข้าลึกๆสุดแล้วก็นับหนึ่ง สอง สามแล้วก็ไอออกมานะคะการไอก็จะแรงและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ต่อมาการบริหารปอดด้วยไตรโฟนะคะไตรโฟเป็นเครื่องช่วยบริหารปอดให้มีการขยายตัวป้องกันภาวะปอดแฟบได้ด้วย ไตรโฟก็จะมีสามช่องเหมือนในภาพนี้นะคะวิธีการนะคะให้ถืออุปกรณ์ในระดับสายตาจากนั้นให้อม mouthpiece นะคะปิดริมฝีปากให้สนิทและเป่าลมหายใจออกให้สุดจากนั้นสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วพยายามสูดค้างไว้ประมาณห้าวินับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่นับห้าค่อยๆผ่อนลมหายใจออก พยายามดูดให้ขึ้นทั้งสามลูกนะคะ ดูดดูดก้อนลูกลูกบอลเล็กๆในท่อเนี่ยนะคะ ให้ขึ้นทั้งสามลูก แต่หากไม่สามารถดูดขึ้นทั้งสามลูกได้ภายในครั้งเดียว ก็สามารถฝึกทีละหนึ่งลูกสองลูกและสามลูกให้ได้ นี่คือประสิทธิภาพของปอดนะคะ และป้องกันการแฟบของปอดด้วยหลังผ่าตัดนะคะ นี่คือท่าบริหารนะคะ เพื่อเสริมความแข็งแรงของปอดจะมีทั้งหมดหกท่านะคะ ท่าที่หนึ่งเขาเรียกท่าพุงป่อง นั่งตัวตรงวางมือทั้งสองข้างที่หน้าท้อง แล้วก็หายใจเข้าท้องป่องหายใจออกนะคะ แต่อกจะต้องไม่ขยายนะคะ ให้ส่วนท้องเท่านั้นที่ขยาย หายใจออกท้องแฟบนะคะทำตามได้นะคะ เหมือนตุ๊กตาเลยนะคะ ท่าที่สองท่าอกนิ่ง ให้หายใจเข้านะคะ ก่อนแรกตอนแรกต้องวางมือซ้ายบริเวณหน้าอกก่อน แล้วก็มือขวาบริเวณใต้ลิ้นปี่นะคะ หายใจเข้าท้องป่อง แต่อกไม่ขยายนะคะ หายใจออกท้องแฟบนะคะ ต้องนั่งตัวตรงๆนะคะ ต่อมานะคะ คือท่าที่สามท่าขยับซี่โครงนั่งตัวตรงแล้วมือทั้งสองข้างวางบริเวณตำแหน่งของชายโครงด้านล่างนะคะ ทั้งสองข้าง หายใจเข้าทางจมูกให้ซี่โครงบานเลยค่ะ แล้วหายใจออกช้าๆให้ซี่โครงหุบลงนะคะ อันนี้จับการเคลื่อนไหวด้วยฝ่ามือเรานะคะ ว่าท้องมันเคลื่อนไหวตามด้วยหรือเปล่านะคะ ต่อมาท่าที่สี่นะคะ ก็คือท่าชูมือ ชูมือยืดอกหายใจเข้าทางจมูกพร้อมยก แขนทั้งสองข้างขึ้นด้านหน้า แล้วก็หายใจออกทางปากนะคะ ยาวๆพร้อมมาผ่อนแขนลงนะคะ ก็จะมีชูด้านหน้าแล้วก็ผ่อนลงนะคะ อันนี้เป็นท่าชูมือนะคะ ต่อมาก็จะเป็นท่าที่ห้านะคะสำหรับท่ากางปีกขยายปอดนะคะ ก็คือยกแขนขึ้นประสานกันด้านหน้านะคะ หายใจเข้าทางจมูกสานนี้ก่อนนะคะ พร้อมกางแขนออกทั้งสองข้างและหายใจออกทางปากยาวๆกับสู่ท่าปกติทำอยู่อย่างนี้นะคะ ขยายเข้าขยายออก ท่าที่หกนะคะ เป็นท่าสุดท้ายนะคะ ท่ายืดสะบักนะคะ ขยับศอกมือทั้งสองข้างประสานท้ายทอยนะคะ หายใจเข้าทางจมูกนะคะ กางข้อศอกออกนะคะ หายใจเข้ากางศอก แล้วก็หายใจออกยาวๆพร้อมกับหุบข้อศอกแล้วโก่งหลังลงนิดหน่อยนะคะสำหรับการหายใจเข้าและออกแต่ละครั้งใช้เวลาครั้งละประมาณห้าวินาทีทำประมาณสิบครั้งต่อรอบนะคะ สามถึงห้ารอบแล้วก็พักสัก สามสิบถึงหกสิบ วินาทีระหว่างรอบ ซึ่งทั้งหกท่าจะช่วยเพิ่มความสามารถในการหายใจให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็แลกเปลี่ยนออกซิเจนได้ดีขึ้นนะคะ ป้องกันภาวะปอดแฟบได้นะคะ แล้วก็ลดอาการเหนื่อยหอบหายใจลำบากและช่วยขับเสมหะได้ด้วยค่ะ เป็นยังไงคะ ท่าบริหารของเรานะคะ ทั้งหกท่าแล้วก็อาหารดีๆมีประโยชน์อีกสิบอย่างนะคะ ที่หาได้ใกล้ใกล้ครัวเรานี่เองนะคะ บางท่านก็อาจจะปลูกไว้ใกล้รั้วนะคะ เป็นพืชผักสมุนไพรที่ช่วยฟื้นฟูปอด แล้วก็บำรุงปอดได้สำคัญก็คือทุกท่านต้องรู้นะคะ ว่าปอดเนี่ยเป็นอวัยวะสำคัญในการหายใจ ถ้าปอดไม่สมบูรณ์เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็จะหายใจเหนื่อยหอบ เราผิดสังเกตเราก็ต้องไปพบแพทย์นะคะ เพื่อให้แพทย์ตรวจร่างกายซักประวัติ นะคะ ความเสี่ยงของเราแล้วก็ค่อยตรวจวิเคราะห์ในระดับที่เยอะขึ้น เพื่อหาสาเหตุให้เจอนะคะ ก็คิดว่าข้อมูลในวันนี้คงมีประโยชน์กับทุกท่านก็ฝากติดตามหมอปอที่ Facebook ดอกเตอร์วริศราดาวัน YouTube Hug Health and Herb ไลน์ แอดก็สแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้นะคะ เข้ากลุ่มสมุนไพรนะคะ ภูมิปัญญาพื้นบ้านของจังหวัดชุมพรนะคะอำเภอหลังสวนวัดคีรีวงศ์นะคะ หมอปอเป็นสาขาที่ สิบสาม ที่จะช่วยดูแลเรื่องสมุนไพรให้กลายเป็นยาให้ได้ และที่สำคัญก็คือเป็นตัวช่วยฟื้นฟูร่างกายที่เรารับประทานได้ทุกวันทำรับประทานเองได้นะคะ ก็คืออาหารต่างๆนะคะ ก็ข้อมูลวันนี้นะคะ ก็ได้ค้นคว้ามาแล้วก็รวบรวมมาเพื่อให้เป็นประโยชน์กับทุกท่าน ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย และคิดว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อย ถ้ายังไงชอบก็กดไลค์ให้หน่อยนะคะ ถ้าใช่ก็ฝากแชร์ไปให้ทุกคนเพื่อเป็นสะพานบุญร่วมกัน คนยิ่งรู้มากยิ่งดีค่ะ รู้เท่าทันโรคเราก็จะห่างไกลโรคนะคะ สุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องขวนขวาย แล้วก็ศึกษาเพิ่มเติม ขอบพระคุณนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ